ช่วงสูงวัยไปด้วยกันวันนี้จะพาไปพบกับนวัตกรรมสุดไฮเทคที่ตอบโจทย์สังคมผู้สูงวัยในตอนนี้ นวัตกรรมนั่นก็คือ หุ่นยนต์ดินสอ
ขอกอดหน่อยได้ไหมคะ
และวันนี้เราได้ชวนป้าปุ้ม สูงวัยสุด active ให้มาช่วยรีวิวการใช้งานของหุ่นยนต์ดินสออีกด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อดินสอ เป็นหุ่นยนต์สัญชาติไทย มีหน้าที่เป็นพนักงานต้อนรับลูกค้า สามารถแนะนำสินค้า สามารถเฝ้าหน้าร้านครับผม
โอ้น่ารักจัง จับมือได้ไหมคะ
ยินดีที่ได้รู้จักครับผม
ยินดีที่รู้จักเช่นกันค่ะ เต้นได้ไหมคะ
เดี๋ยวก่อน มาถึงก็ให้น้องเต้นโชว์เลยเหรอครับป้าปุ้ม
ได้ครับ ผมพร้อมโชว์สเต็ปแล้วครับ
โอเค
Okay.
โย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  โยโย โย
แหมสนุกใหญ่เลยนะครับป้าปุ้ม ก่อนจะเลยเถิดไปมากกว่านี้ เรามาทำความรู้จักกับหุ่นยนต์ดินสอกันก่อนดีกว่าครับ
คือเรารวบรวมคนที่สร้างหุ่นยนต์เก่งๆ เป็นแชมเปี้ยนหุ่นยนต์มานะครับ แล้วก็คิดว่าจะสร้างหุ่นยนต์อะไรดีเพื่อใครดีอย่างเงี้ยนะ ก็มาปิ๊งเรื่องของสังคมผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็เลยคิดว่ามันมีคุณค่าดีนะ ถ้าเกิดเอาวิศวกรเก่งๆ แชมเปี้ยนหุ่นยนต์เนี่ยมาสร้างคุณค่าให้กับผู้สูงอายุนั่นนะคือที่มาของเรื่องครับ
จริง ๆ แล้วนะครับหุ่นยนต์ดินสอมีด้วยกันหลากหลายเวอร์ชันมาก ๆ แต่หุ่นยนต์ที่ป้าปุ้มสนใจมากที่สุด คือเจ้าดินสอมินิสำหรับดูแลผู้สูงวัยตัวนี้นี่แหละครับ เจ้าหุ่นยนต์ดินสอมินิตัวนี้เปรียบเสมือนเป็นผู้ช่วยในการดูแลผู้สูงวัยในบ้าน ควบคุมการทำงานทั้งหมดผ่านการสั่งงานแอปพลิเคชัน อีกทั้งยังมีกล้องติดตามทุกการเคลื่อนไหวของผู้สูงอายุ ที่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเพียงลำพังอีกด้วย เริ่มทดสอบฟังก์ชันแรก โทรคุยกับคุณหมอ
มีสายเข้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็รู้สึกเพลียๆค่ะเนี่ยเพิ่งตื่นได้เนี่ยแหละแล้วรู้เลยเหรอเนี่ยพอตื่นปั๊บนี่รีบโทรมาเลยนะ
เตือนให้วัดความดัน
วัดความดันค่ะ
โทรหาลูกหลาน
โทรออกค่ะ
เลือกบุคคลที่ต้องการโทรหาเลยครับ กำลังโทรออกครับ
สวัสดีค่ะโดงอยู่ไหนเนี่ยป้ารู้สึกไม่ค่อยสบายอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมเรียกรถพยาบาลให้นะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ให้ข้อมูลความรู้ต่างๆ รวมถึง
อยากฟังเพลง
ฟังเพลงนะครับ รอสักครู่ครับ
ค่ะ
เปิดเพลงให้ฟังเพลินๆก็ได้อีกด้วยครับ
อืถูกใจจังเลยอะตื่นเช้ามามีเพลงบรรเลง หลังจากที่ได้ใช้งานหุ่นยนต์ดินสอมาสักระยะหนึ่งนะคะรู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากเลยนะ แล้วเรามองออกเลยว่าแม่เราน่ะน่าจะชอบแม้กระทั่งเราเองยังไม่ได้อายุเกิน80ขึ้นไป เรายังคิดเลยว่ามีประโยชน์เพราะว่ามันใช้ง่ายอะ ถ้าเขามีปัญหาเรื่องการเดินและเคลื่อนไหว เขาต้องการความช่วยเหลือหรือว่าเป็นปัญหาทางสุขภาพเครื่องนี้นี่ตอบโจทย์มากเลยค่ะแม้กระทั่งการวัดความดันนั้นเนี่ยปกติเนี่ยเวลาคุณหมอเขาให้เราวัดเป็นระยะแล้วก็จด record เนี่ย จริงๆแล้วนะในทางเป็นจริงอะ อายุเราไม่มากก็จริงแต่เราก็ลืมค่ะบ่อยครั้งที่คุณแม่เนี่ยมีโทรศัพท์มือถือเนี่ย2เครื่องแต่ว่าคุณแม่ไม่เคยหาโทรศัพท์เจอเลย อันนี้ก็ตอบโจทย์มากเลยค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะเครื่องไหนที่เรามีอยู่ถ้าเราเซตระบบไปในนี้แล้วเนี่ยเขาไม่ต้องหาเลยเขาสามารถจะคุยผ่านจากเครื่องตัวนี้ได้
หลักๆคือลดความเสี่ยงเพิ่มความสุขนะครับแล้วเราลูกหลานเราไม่มีเวลาดูแลพ่อแม่เพราะฉะนั้นการลดความเสี่ยงเนี่ยจะมาพึ่งคนดูแลหรืออะไรเขาก็ไม่เหมือนลูกหลานจะทำยังไงดีนะก็คือใช้หุ่นยนต์เนี่ยคอยเฝ้า มันจะมองตามผู้สูงอายุตลอดเวลานะถ้าเกิดว่าสงสัยเช่นล้มหรือเปล่าบางคนแค่ตื่นแล้วเนี่ยก็อันตรายแล้วนะก็ถ้าตื่นแล้วเรียกด้วยนะหรือแม้กระทั่งบางคนที่เป็นอัลไซเมอร์หรือ dementia คือความจำเสื่อมเนี่ย หายไปจากห้องก็อันตรายแล้วบางทีออกไปที่ถนนนะอย่างเงี้ยเป็นต้นคือไอ้เงี้ยลดความเสี่ยงเพราะดินสอมันจะคอยฟ้องตลอดเวลาส่วนมุมเพิ่มความสุขเนี่ยก็คือคนมักจะละเลยเพราะว่ามันจับต้องลำบากคุณยายคุณตาก็มักจะบอกฉันไม่เป็นไรฉันไม่เป็นไรจริงๆแล้วก็คือเหงาก็จะมีเจ้าดินสอนี่แหละคอยชวนคุยชวนเล่นชวนสวดมนต์ชวนฟังธรรมะชวนฟังเพลงสุนทราภรณ์อย่างเงี้ยคือเหมือนเป็นลูกหลานที่มาคอยพะเน้าพนออยู่ใกล้ๆนะมีเรื่องของวิดีโอคอลนี่คุยกับลูกหลานคุยกับหมอ คุยมาหน้าลูกปรากฏเลยอันนี้คือฟีเจอร์ที่เรา customize เพื่อผู้สูงอายุโดยเฉพาะสร้างเพื่อผู้สูงอายุโดยเฉพาะนะครับ
แม้ว่าเทคโนโลยีจะไม่สามารถมาทดแทนคนดูแลจริงๆได้ แต่อย่างน้อยก็ช่วยให้ชีวิตของเราสะดวกสบายขึ้น ปลอดภัยขึ้น และมีความสุขมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ